เนี่ยผีเสื้อตัวดำๆเห็นไหม
อืมเห็นแล้ว
คิดถึงน้องอ่ะละมั่งเมื่อวานก็มา
ไม่มาอีกอ่ะ
มาไข่อะสิมาไข่มาดูดอกไม้ เนี่ย
จับมาจับมา
มาหาโนอาแล้ว <laughs> นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวระวังนะเกาะหัวเหม่งโนอาเลย
จับไหม จับเลยไหมเนี่ย
ไม่ต้อง นั่นนั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว หอมไหม
อ๋อ นี่ละมั้งกริ่งอ่ะ เนี่ย
หืม
ที่เขาว่า
อันนั่นนั่นนั่นนะหอมอีกแล้ว
อ๋อ
<laughs> นี่ค่ะพ่อแว่นเดินชมสวนของแม่ ถามว่ามีอะไรเก็บกินได้บ้างยัง
เขา
ข้าวโพด
พ่อเพิ่งเห็นอันนี้ขั้นดัง
ข้าวโพดอยู่ข้างหลังสิข้าวโพดมันไม่ได้อยู่ข้างบนนั่นหอมอีกแล้วหอมอีกแล้ว
เนี่ยที่ทำไปเป็นเนี่ยเสียอยู่นะตัดออก
รู้แล้วมันต้องเด็ดออกแต่วันนี้ฝนจะตกเด็ดไม่ได้ นี่ไงพ่อ ที่พ่อบอกให้แม่ปลูกให้อ่ะ ถั่วอะไรเนี่ยถั่วอะไรของใครเนี่ย
เอดามะแม่
ฮะ
โอ้เอดามะแม่โอ้เดี๋ยวกินได้เลยใช่ไหม
อ่านถามแล้วเดี๋ยวกินได้แล้วใช่ไหม
โอ้โหเนี่ย
นี่ค่ะ
น่ากินอ่ะ
พ่อแว่นเขาจะกินกับเบียร์
เก็บได้ด้วยใช่ไหม
แม่ปลูกให้
เก็บขั้นเดียวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ อยากให้มันโตกว่านี้ก่อน
หาข้อมูลก่อน
โน่น เห็นฟักทองลูกพันธุ์ใหม่ไหมเนี่ยปีนี้ปลูกอ่ะ
พักไม่สนใจ
โนอาชอบอ่ะเดินไปข้างในสิ เราเห็นแบล็คเบอร์รี่ไหมเนี่ย
ฮะ
รู้ไหมแบล็คเบอร์รี่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ดูอยู่ไหน
งงงงงง
นี่เหรอมั้ง
นี่ไงจะทิ่มตาอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อนี่บล็อกเกอร์เหรอ
ก็นี่ไงลูกจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่ค่ะแม่แหม่มปลูกพันธุ์ขึ้นไปนะเดี๋ยวจะให้เป็นซุ้มตรงนี้เลย เอาแล้วเลสเบอร์นี่ฟักทอง
อืม
นี่เห็นฟักทองพันธุ์ใหม่ไหมที่แม่ปลูกอ่ะพันธุ์นี้อร่อย
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้ว
อ่ะนี่เก็บเอาไปให้ลูกดิ โอ้นี่ต้นนี้ก็เป็น นี่เลสเบอร์รี่เอาพ่อชิมอ่ะพ่อชิมก่อนแล้ว
โอเคไหมก่อน
หวานที่สุดเลยต้นนี้จะบอกให้สีเหลืองนี่แหละ โอ้เยอะเลยนุ่นฝั่งนู้นไปเก็บสิ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อะไร
เพราะว่าถ้าพ่อเดินตรงนี้แม่เดี๋ยวกิ่งกุหลาบแม่หักไม่ต้องเลยเดี๋ยวแม่ไปเอง นี่ค่ะทางตรงนี้มันเล็กไง แล้วแม่แหม่มยังไม่ได้มัดเชือกมันต้องมัดเชือกแบบนี้
อันตรายเนี่ย
นี่ดูค่ะเดี๋ยวปีหน้านะกุหลาบต้นนี้นะคะจะขึ้นสูงอ่ะเดี๋ยวแม่เก็บอันนี้ให้พ่อ พ่อไม่ต้องเข้ามานะเดี๋ยว ต้นกุหลาบของแม่หักหมด นี่ค่ะสีเหลือง สีเหลืองหวานที่สุด โอ้อันนี้มันเหลืองไปละ โอ้อันนี้กำลังหวานเลยพ่อเอ้ย เอา
พอกินนะ ไอ้เรื่องกู
อาจจะ
ให้แม่ดีกว่า
กินก็ได้บ้านโนอ่ะมันกินไปละ
ให้ไปนะ ไม่ได้หรอ
เออ
พยายามไม่กินกันเนี่ยสีส้มๆอ่ะ
เอากินสิ
หวานอันนี้ให้หน่อยดีกว่าแหละ
เป็นไง ได้ โนอ่ะเก็บกินเรื่อยแหละดูบลูเบอร์รี่สีใกล้แล้วเนี่ย
เก็บได้ฮะ
ยัง ลูกใหญ่เนาะ
ต้องให้ปุ้ยนะ
ให้แล้ว
บลูเบอร์รี่อ่ะ
นี่ไงพ่อจะกุหลาบสีชมพูนี่ไง ข้างหน้าเห็นไหมซุ้มเบลอเลย อ๋อส้มลูกใหญ่แล้วนะ
เดี๋
เริ่มลูกใหญ่แล้วนะ
ยวส้มก็ต้องเป็นตัดออกนะไม่ใช่เอาทั้งหมด
อ๋อนี่ไงก็ตัดลูกไหนที่ ไม่นี่ก็ตัด นี่ไงพ่อมันจะเป็นตุ่มแบบนี้เริ่มเป็นตุ่มแบบเนี้ย
เดี๋ยวทิ้งสิ ผักทิ้งอ่ะ ต้องชี้เตี้ยก่อนดีกว่านะเนี่ยเป็นเดทแต่ว่าหลังอ่ะ
พ่อเห็นดอกไอ้นี่ไหมนั่นไปหอมนู่นอีกแล้ว
อะไร
นี่ไงดอกอะไรเนี่ยลิลลี่
อ๋อ
เห็นปะ
น่ากลัวอ่ะ
ลิลลี่
ซีกว่ากับแบบนี้อ่ะ
กลัวสีแบบนี้เหรอโอ้ยตาย กลัวสีแบบนี้ นี่ค่ะดอกอันนี้แม่แหม่มก็ย้ายมาปลูกเห็นไหมเนี่ยย้ายมาปลูกตรงนี้ค่ะ
นี่ก็หอมดีเนาะ
ฮะ ต้นนี้หอมมาก ต้นนี้หอมแล้วก็ดอกใหญ่น่าปลูกสุดๆ นี่อาจิไซเริ่มบานละพ่อนี่ดอกนี้หอมอ่ะหอมมากอะดมดิ ชอบไม่ใช่เหรอหอมหอมอ่ะ
เอาไปอันนี้
นั่นมันบานแล้วแบบนั้นนะเอาไปอ่ะมันต้องเอาดอกตูมไป อาจิไซของแม่แหม่มค่ะเริ่มบาน โอ้โหพี่แจ็คสันของแม่โตเร็วมากพ่อดูสิสูงขึ้นปลูกแค่ยังไม่ถึงเดือน เนี่ยค่ะปลูกแค่ไม่ถึงเดือนตอนแรกอะสูงแค่เข่าตอนนี้เพิ่มความสูงเพิ่มมาเยอะมากเลย นี่ไงพ่อดอกเยอะแยะเลย ดอกบานแล้วเนี่ย
เอาไปเลย ตัด
นี่ก็จะตัดของแม่อย่างเดียวเลย
นี่ก็หอม
หอมไหมอันนี้หอมเปล่านุจำไม่ได้อะมันมีหลายต้นเกิน
ไม่มีกลิ่น
อันนี้สีม่วง สีม่วงสวยอันนี้หอมอันนี้เหมือนต้นข้างในอ่ะพ่อ
อันนี้ไม่มีกลิ่นอ่ะ
มีไหม
ไม่มีนะเอาไปบริษัทแต่จำไม่ได้
อ๋อ
ชื่ออะไรไม่รู้นี่มันมีกลิ่นนิดหน่อยอ่ะ
อันนี้คิงดับบลูไง
น่าจะเนี่ยหอม
หอม ดอกใหญ่ใช่ไหม
เก็บเนี่ยหอม
พ่อแวนเขาจะชอบแบบว่าต้นที่แบบว่าดอกหอมค่ะ
นี่ก็สวย
เห็นแจ็คสันแม่ไหมโตเร็วๆใช่
นี่เหรอ
พ่อแว่นบอกว่า จะเอายาแอบเอายาเหี่ยวมาหยอด <laughs>
เดี๋ยวจะมาแม่จะมาเอี้ยว
จะเอายาเหี่ยวมาหยอดของแม่เอ้ยดูสิโหโตเร็วจริงเลย พี่แจ็คสัน นี่ค่ะ แล้วก็อาจิไซเห็นไหมอาจิไซ อันนี้คืออาจิไซภูเขาค่ะ ต้นจะเล็กนะ ถ้าอาจิไซไม่ใช่ภูเขาอ่ะอาจิไซเป็นพันธุ์อย่างเงี้ย พวกเนี้ย เดี๋ยวต้นจะใหญ่เป็นเมตร2 เมตรเลยนะ ถ้าเราไม่ตัดอ่ะ นี่ด้วยค่ะ นี่ก็กำลังออกดอก เดี๋ยวถ้าบานแล้วเดี๋ยวแม่แหม่มจะพามาดูนะ โอเคพ่อแว่นหนีไปไหนแล้วเนี่ย โนอากับพ่อแว่นค่ะ เก็บราสเบอร์รี่จนหมดเลย แม่ไม่ได้กินเลย อันนี้กุหลาบ อันนี้ชื่อพันธุ์ค็อกเทลค่ะ ออกดอกเริ่มออกดอกรอบที่สอง แล้วอันนี้ก็กุหลาบสีเหลือง สีออกส้มๆ นี่ค่ะ โอ้โห เก็บกัน เก็บกันจนแดงไม่ทันแล้วโอ้แต่เห็นข้างในลูกหนึ่งนู่นค่ะ แดงๆ โนอานี่ค่ะ จะเลาะมาทุกวันเลย นี่โนอาไม่เห็นนะสิเนี่ย <laughs> ข้างในมี อ้าว โนอาไม่เห็น ตายแล้วแม่แอบกินดีกว่า คนปลูกนี่ไม่ได้กินเลยค่ะนี่ คนปลูกไม่ได้กินเลย กินแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้พ่อแว่นจะพาไปเที่ยววัดค่ะ ไปดูดอกอาจิไซเดี๋ยวเอาบรรยากาศที่บ้านมาให้ชมก่อนแล้วแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มไปเที่ยวอาจิไซแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ